สวัสดีครับอยู่กับช่องแล้วแต่ปุ๊อีกเช่นเคยครับก็วันนี้บรรยากาศฝนตกเข้าไป ก้นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยมาปลูกซ่อม
เหมือนไปขึ้นไหม
กับหม่องที่ มันยังห่างๆอยู่นะครับ โดยมื้อนี้นะครับเราก็มี
มักตัง
เหมือนไปนั่งไป
เด็กน้อยนะครับผม
นั่งเหรอ
ปัวโอ้
เย้สวัสดีครับทุกคน
โบนัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทีมงานคนกล้วยครับวันนี้
น้องไอเดียและน้องอะไรคะ
น้องไอเดียพี่ไอเดียและน้องโบนัสครับ
โบนัสไอเดีย
เขาสิไปกลกล้วยอยู่หน้าตาคมนะครับ เป็นหน้าอยู่ ข้างๆนะครับ เป็นหน้านะครับเป็นหน้า เป็นกล้วยนะครับนี่ก็คือถนนทางเขา นะครับทางเขาบ้านสวนของเขาเป็นคอนกรีตนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปา มาหอดนะครับเรียบร้อยดี เอาสิไป ทางพุ่นครับเดี๋ยวไปเจอกันหม่องก้นกล้วยครับ นี่นะครับ เขาก็อยู่ ป่ากล้วย นะครับของตาคมนะครับ ขุดยากหลายครับมันเป็นดินเดียวก็ฝนตก
ในสองตุ่นครับ
นี่ครับได้2ต้น <laughs>
เอาอีก
เราเอาอีกเล็กน้อยครับแต่ว่าขุดยากจนว่าเศร้าครับ มวยเห็นป่ะครับ นอนเศร้าเลยเนี่ย <laughs> หมาเศร้า เอาเราไปหาคน ทางนี้ต่อครับ
เอาเกลือไปหนึ่ง เอาไปโบนัสโอ้ ก็ยังเดินออกอยู่เหมือนเดิม
เอาไอเดียช่วยอุ๊บ โอ้โห ได้หักบ่ละตัวเนี่ย เออนิดนึง เอา
สีตอนนี้ว่าโอ้สีโหลนึกว่าตะฝา
ตายมาเบิ่ง <laughs> หมา
ตุ้มตุ้มอยู่
เบิ่งหมาเดี๋ยว มากเล่นน้ำครับ
ฮีโร่
ป๊าตัวนี้ไงชิโร่ จัดการ ป๊าต้นเดียวกันนักบ่ครับ
รถเสียวไปเลยสิ
เนาะ
กูได้สิอยู่บนที่เนี่ย
นี่ครับสภาพหลังจากที่เฮากลนต้นกล้วยแล้วครับ นี่ทางยางกลับครับ
เบิ่งหน่อยจุ้มนั่น เบิ่งหน่อยจุ้มนั่น
สภาพตอนนี้ครับ
สภาพแต่ละคน
เดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนอยู่ข้างหน้าครับสภาพแต่ละคนครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ดูสิเสื้อฉันเปียกหมดเลยอะรองเท้าฉัน
<laughs>
นี่หลบเหรอ
ก็ติดด้วยเห็นไหม
รองเท้าขาดเลย
รองเท้าขาดเลย
ไป
เรียนเลยจ้ะ มันจะปวดหลังแท้
มาช่วยกันเร็ว
ไป
นี่ครับ
แล้วไป
บรรยากาศ
อันนี้พวกนั้นนี่ซักไปไฮโซ
เดี๋ยวเจอกันตอนปลูกไว้ครับก่อนพระอาทิตย์สิตกดินก่อน
ไม่นะ
นี่ครับ ทางนรกไก่สิ้นสุดแล้วกำลังสิขึ้นทางสวรรค์ครับผม
เออ
นี่ครับ
ฉันมื่นไปหมดแล้ว
จะเราจะมาทางคอนกรีตแล้วครับ โอ
เป็นแรงสั่นเลย
้ภารกิจ
แรงใจ
นี่ครับก็สิไปบ้านสวนก็จะเป็นถนนคอนกรีตครับ
ปลูกกล้วยแล้วมาที่เนี่ย
นี่ครับอ๋อปลูก ต้นแซมตามหม่องที่นั้น ปลูกไปเลยครับหน้าฝนไม่ได้คิดอย่างไร ว่าแต่มันเกิดมันก็งามเอง <laughs> ตรง
พอจะได้มา
ไง เดี๋ยวก็สิปลูก นี่แหละครับมันสิคำแล้วนะครับเดี๋ยวก็นี่ครับ เลยมา
สิเดินทางมาฮอด
5-6 ต้น เดี๋ยวก็สิปลูกต่อไปแล้วยังไงก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย หน้าฝนปลูกได้ก็ติดดอก
ดินกระซุ่ม
หน้าแรง เที่ยวหดน้ำเอา